ปีนี้นะคะต้องบอกว่าพิธีแห่พระสะเดาะเคราะห์ของมูลนิธิท่งเซียเซี่ยงตึงที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็จัดอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกปีในช่วงตรุษจีนนะคะ
ครับ
ภาครัฐภาคเอกชนได้มีการแถลงข่าวการจัดงานสุดยิ่งใหญ่ประเพณีแห่พระสะเดาะเคราะห์ของมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเซียเซี่ยงตึงประจำปีตรุษจีนหาดใหญ่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และงานเดินวิ่งการกุศลถนนมังกรนำรายได้สมทบทุนโครงการสร้างห้องผ่าตัดหัวใจของโรงพยาบาลมิตรภาพสามัคคีค่ะณ ศาลเจ้าหลวงปู่ไต้ฮงเจ้าซือ มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเซี่ยงตึงนายเสวตเพชรนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีแถลงข่าวการจัดงานประเพณีแห่พระสะเดาะเคราะห์ของมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเซี่ยงตึงประจำปีตรุษจีนหาดใหญ่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และงานเดินวิ่งการกุศลถนนมังกรโดยมีนางนงเยาว์จิรันดรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่นายวิชัยวัฒนพยุงกุลนายกสมาคมไทยจีนสงขลานายอรุณชัยสิริมหาชัยประธานมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเซี่ยงตึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลมิตรภาพสามัคคีทหารตำรวจพร้อมด้วยหน่วยงานราชการและเอกชนต่างๆที่ให้การสนับสนุนร่วมในการแถลงข่าว
สำหรับงานประเพณีแห่พระสะเดาะเคราะห์ประจำปีตรุษจีนหาดใหญ่ปีนี้นะครับถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบหก ปีของการก่อตั้งมูลนิธิ โดยกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สิบ วัน สิบ คืนครับ ภายในงานก็จะมีการแสดงตระการตาจากวงดนตรีมหรสพทุกค่ำคืน นอกจากนี้ครับจะได้รับชมขบวนแห่พระอันศักดิ์สิทธิ์พร้อมขบวนริ้วธงมังกรสิงโต และเองกอศาลเจ้า ศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี ซึ่งจะแห่อย่างยิ่งใหญ่รอบเมือง ส่วนตลอดเส้นทางที่ขบวนแห่พระผ่านนะครับ บริษัทห้างร้านจะมีการตั้งโต๊ะบูชาเพื่อรับการอวยพรในช่วงเวลาดังกล่าวด้วย นอกจากนี้ครับปีนี้ยังได้จัดกิจกรรมพิเศษส่งเสริมสุขภาพของประชาชน ด้วยการจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลถนนมังกร และนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายครับ สมทบทุนโครงการ สร้างห้องผ่าตัดหัวใจ โรงพยาบาลมิตรภาพสามัคคีอีกด้วยครับ
นายอรุณชัยสิริมหาชัยประธานมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเซี่ยงตึงหาดใหญ่ได้กล่าวถึงการจัดงานมหากุศลประเพณีแห่พระสะเดาะเคราะห์ประจำปีตรุษจีนหาดใหญ่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าเกิดขึ้นด้วยความร่วมมือร่วมใจของประชาชนภาครัฐและภาคเอกชนโดยเฉพาะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยททท.และเทศบาลนครหาดใหญ่ที่ให้การสนับสนุนในทุกมิติทำให้การจัดงานทำได้อย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกปีโดยเฉพาะการแสดงแสงสีเสียงที่จะให้เห็นถึงการเกิดขึ้นและพัฒนาการของมูลนิธิทั้งนี้หากมองในแง่มิติของงานก็สามารถแบ่งออกได้ถึงสามมิติ
ครับ
มิติแรกนะคะคือการเผยแพร่ประเพณีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ให้กับพี่น้องประชาชน รวมถึงเยาวชนได้ร่วมเห็นคุณค่าและสืบสานให้คงอยู่
ส่วนมิติที่สองนะครับเขาบอกว่าเป็นงานของการส่งเสริมการท่องเที่ยวการค้าการลงทุน โดยการจัดงานในครั้งนี้นะครับถือเป็นส่วนสำคัญในการช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัด ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มาเที่ยวในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามากขึ้น ส่วนมิติที่สามครับก็คือการมีส่วนร่วมระหว่างภาครัฐ เอกชน และภาคประชาชน ซึ่งทางมูลนิธิมิตรภาพทุ่งเสียเซ็งตึงหาดใหญ่นะครับก็ได้ร่วมกับจังหวัดสงขลากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เทศบาลนครหาดใหญ่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และหน่วยงานอื่นๆนะครับที่เข้าไปมีบทบาทในการส่งเสริมสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นด้านงบประมาณ ด้านการบริการ ด้านการรักษาความปลอดภัย และก็ด้านอื่นๆอย่างต่อเนื่องครับ ก็จะเริ่มขึ้นในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ค่ะ
ก็ไปร่วมงานกันได้